Umay+ บวกความสุขให้ชีวิต บัตรกดเงินสด Umay+ กดเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วัน มาดูโปรโมชั่น พัดทุกความสุขกันได้ใน Umay+ บัตรตอบโจทย์ บัตรกดเงินสด Umay+ สมัครและยื่นเอกสารครบ รับทันทีของพรีเมียมตามฐานเงินเดือน
แล้วมีค่าธรรมเนียมการกดเงินสดหรือเปล่า
ไม่มีค่าธรรมเนียมการกดเงินสดต่อครั้ง แต่มีอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สมัครวันนี้ อนุมัติรับ กดเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วัน หรือเลือกรับกระเป๋าล้อลาก ไม่กดเงินสด ไม่เสียดอกเบี้ย
แล้วต้องจ่ายค่างวดเท่าไหร่
เลือกจ่ายคืนได้อย่างอิสระ จ่ายขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายมากเงินต้นหมดไว จ่ายหมดเพื่อปิดบัญชีได้ทุกเมื่อ ไม่มีค่าธรรมเนียม สมัครผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ Umay+ ดอท คอม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง หรือรับชมเนื้อหาเพิ่มเติมในช่องของ Umay+ Umay+ บวกความสุขให้ชีวิต